สวัสดีค่ะพบกับดิฉันอีแรงทองคำเจอผู้หญิงตัวเล็ก ผู้หญิงตัวเล็กกับกระเป๋าหมีพูอันน่ารักของเขา โอเดี๋ยวมาหยอกไม่แบบกุญแจกันแม่หลวง เดี๋ยว แม่หลวง อีแม่หลวง เปิด ปะโถ ยางน้ำเอากุญแจน้ำคุณแม่ลุงพี่น้องค่ะ
เอื้อยไงเอื้อย ไงบ่ไงบ่เอื้อย
เสียงดังต่ำ
ยังว่าน้ำอยู่ เสียงมึง ขอบคุณค่ะ
แล้วก็แล้วแกทีหลังเลยอยากกิน
โอ้
มากอย่างหนึ่งพอหลายอย่างไปเงียบพอดี อันอุ้งอิงจะไปเกิดเมื่อไหร่ลูก
เอาสิ่งนี้สิ
ซี พวกลา
บ่แม่นเทพธิดาอุ้งอิงจะสิไปเกิดบ่
พวกลาเลยป่ะ เอามาดูไปดู
เทพธิดาอุ้งอิง เจ้าอยากลงไปเกิดอยู่เมืองมนุษย์บ่
ไปจ้า
ไปจ้า
บ่จ้า
บ่
บอจ้าหล่ะอยู่น้ำพอการไซนี่ล่ะ
หรือบอกการใส่ พวกลาได้ป่ะมีหูแล้วมันเทวดาชื่อว่าพ่อการใส่เลยเทวดาตรงนี้ชื่อว่าการใส่
คุณป้าไม่เตรียมบทให้หนูเลย
เพิ่นก็สิว่าอยู่นำพ่อกานต์ชัยจังไดเพิ่นเป็นเทวดา
อีหลานก็ว่าเกิดเป็นไก่
กูหูแล้วเห็นหน้าพ่อกานต์ชัยแล้วเนี่ยหนูอยู่นะ
เอา
ว่าบ่ไปดอกจ้าหลายญาติพ่อลิงมั้ง
พ่อเอ้ยเงียวอยู่พ่อเงียวหัวจะมาเก็บต่อ
บ่ ไปเบิ่งสิไปเบิ่งอยู่
อุ้งอิงก็ตอบมา บ่ลงไปดอกจ้า
แบบ
หาข้ามมันนั่นคือเก่าแน่ยังสิเปลี่ยนคำไปหลายจักที่ตอบ
บ่ลงไปดอกจ้าเมืองมนุษย์ พ่อแต่เลขเบิ้ลจ้าไว้อยู่เลย
ตัวอย่างหัวเนาะ
เออพ่อแต่เลขเบิ้ลจ้าคือ
เลยอีหลาออกเลยเล่า เลยเล่าเต็มที่
อีหยังล่ะ
คือที่แปดเต็ม
พ่อเอกทาไปพ่อเอกทาแล้ว
หาแล้วลูก
แล้ว
บ๊ายบายค่ะผม
ไปรถ ไปนอนใช้ไปนอนหนังงานนะเขาเนาะ ครับเองนะมึงเนี่ย
เอาหมูบ่ไปน้ำตี
ไปสบายแล้ว
สรุปแล้วคือเพลง
เพลงไหน
อยากตั้ง
ยมมาบาทนี่ห้องมือใดเบอร์สุดท้าย
มึงนี่
บา
เธอรู้ไหมว่า ตอนเธอร้อง
ใช่
เธอได้ลูกพอกันใช่ นะพอกันใช่อยู่ที่ก็พอกันใช่
มันคือดังแท้ ฮะ
แต่เขาบอกเขาจำเสียงเธอได้แต่ตัวเนี่ยไม่ได้แต่ว่าเขาจำหนาเธอได้
ป้าป้า
ขนมจีบซาลาเปา
เราไม่พูดกัน
มาแล้วพี่น้อง
ขนมปีบโอ้ขนมปีบ
นี่แหละค่ะบรรยากาศหลังเวทีค่ะหนูไปหากวน
เอ๊ะเป็นหน้าสายเพื่อน ผมไม่นั่งงานเลย
บรรยากาศยามมื้อเช้าครับแจ้งจ่างป่างสว่างคาตาพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยแค้นซาลาเปา บ๊ายบายครับ ตรงนี้ล่ะคุณรถพี่น้องคะ ตัวน้อยๆ
แล้วหนูร้องไห้ทำไม
เอาก็ได้ลูก
ได้ลูก โอ้เอา
ลูกหลงบ่
นี่ให้แล้วยัง
เดี๋ยว แม่ลุงถามหาเลยไปหาแม่ลุงกัน แม่ลุงอยู่ไสบัดนี้ แม่ลุงอยู่ไสพี่น้อง โอ้ยแล้วอยู่ปุ่นพี่น้องค่ะขออนุญาตแนมนะคะ
โอ้ยสองคือดูทายแก
ไทยมันขึ้น
ไปแล้ว
โอ้ย มาสูนไหนแม่เถอะเนาะ
บอกให้ซอกเอากับบ่ซอกลีลากับข้าตาไทยคลิปอยู่หั่น
ภาษายางไก่กันให้เล่นเป็นกิโลเนาะ
บ่ยังไอ้จังไดกับคนหนึ่งทั้งถือสุดทั้งพายกระเป๋าสิไม่หูดสิหายจังได๋สา
มันคือแฝดเนี่ย
ฮะ แฝดที่ไหนเนี่ย
เป็นแฟนกันติพี่
โอ้จ้าน้องจ้าจ้าน้องจ้าจ้าเดี๋ยวสิตีเขียวน้องจะน้อยนี่
บ่ แม่ว่างั้นนะพ่อเอกแม่ อันพ่อเอกเลยว่าสิโอ้อันอ้ายอ้ายเลยว่าอันมีคนบอกลาว่าอันอ้ายกับพ่อเกมเขารุ่นไล่กันนี่ อันคือพ่อเอิ้นพ่อให้คือกัน อุ้ยอุ้ยอยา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 เฮารุ่นเดียวกันกับน้ำโชคตัวเอ้า
ปัญญา
อัน
ก็บอกว่าปัญญาอ่อนสิบ่ว่า
เป็นเซียวยูโรบ่ อัน ใกล้ๆกันนั่นละว่าซั่นเออบักลาก็เลยว่าซั่น
เอออดสว่าเนี่ย หายหลังก่อน
หัวจะเจ็บท้อง แล้วค่ะพี่น้องเดินทางปลอดภัยค่ะแม่ค่ะ ต้องไปหาเซิร์นกัน เสียแล้วนี่ฮอดมื้ออื่น บรรยากาศค่ะพี่น้องค่ะ เอา เห็นผู้ใดก็สิไปถ่ายผู้นั้นล่ะค่ะ เจอแล้ว
ไม่เอาไม่ขาย
เจอแล้ว
ลาขอร้อง
บอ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 
ลากูไหว้มึงล่ะ
เออลูกตัวเองร้องไห้แล้ว
ลาเขาเบเบแล้วลา พี่ลาตังค์กันหมดหรือยัง
นั่น
หมดแล้ว
สามสองพวง
ลูกคอยเป็นยัง
พาฉันไปดูวัวแป๊บนึง
โอ้
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่ายอันนั้นนะ
มานี่มานี่ มานี่เร็ว เป็นอะไรคะ ไปหาใหญ่อยู่เต้น ไปหาใหญ่อยู่เต้นซุมือซุมือ คนเก่งไม่ลอง
ไม่สวยเขาไม่คุยนะ
ฮึบฮึบ อือ เราปวดขี้
ไว้
แต่มันบ่มีบ่อนขี้
โอ้
แล้วก็เลยเป็นยาก
เซาแล้ว เซาแล้ว
อีหลี บ่ได้ว่าเล่น
ฮึบ
โอ้ย เราคันได้พี่
เก่ง สุดยอด
สปอร์ตได้ SLK เด้
เขาไปเล่นด้วยกันจนเหงา
อยู่ไส
อยู่เต็นท์ บุกเต็นท์เลยซุมื้อ ฮู้ฮอดเต็นท์
ฮู้เต้นแล้วเนาะ รูปอยู่หน้าเต็นท์ใช่ป่ะ
พี่ป๋อมแป๋มทำอะไร อ่ะ แล้วมื้อก็ซื้อการ์ตูนไปเล่นนำ ก็ยังว่ามื้อวานนี่ไปทาแป้งแฟนคลับหลายอยู่อุดรแหม มื้ออยู่อุดร พี่จับได้อะไร ว่าซั่น ก็จับได้แป้ง ทาแป้ง
อาปากค้างยังหนู
บ๊ายบาย
ปั๊มก่อน
ทางปลอดภัยครับ
เด็กน้อยง่วง
ก็อย่างนี้แต่สื่อเนาะ ก็อย่างนี้แต่สื่อ
มาจะใส่เหี้ย
อีแหลงข้อคำเซินไปทั่วทีปทั่วแดนตัว เปิด ขึ้นรถเพิ่นก่อน อ้าย สูงโพดเนาะ
อย่าได้ยังพูดเอารถล้างรถเดิน
ของผู้ใดนี่ เสียบ่แม่นไผ อีแหลงข้อคำหลัก ซองบุญซองปี
จะเดินไปเหรอ
ว้า จกนมผู้ขา
ไปเข้าอยู่มียอดไปเบิ่งงัวปะ
งัวหยัง
เออ ไปตลาดงัว
อย่าพากันไปตลาดงัวเถอะ
เออ นั่นดิ ไปบ่ ไป
เอา
เอาโทรศัพท์ก่อน
อีหยังมีหมอลำมีฮอดตลาดงัวบ่ว่าอยู่นี่ โอ้โธ่